กล้วยปลุกพลังชีวิตกับกล้วยในเช้าวันใหม่ 4 ผลประโยชน์ที่จะทำให้คุณตกใจกล้วย หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการกินกล้วยเป็นอาหารเช้า หรือกำลังคิดจะเปลี่ยนนิสัยการกินใหม่ๆ อยู่ข้อมูลนี้อาจจะทำให้คุณตื่นตะลึงกับผลประโยชน์ ที่ได้รับจากการกินกล้วยเป็นอาหารเช้าตอนท้องว่างทุกวัน 1. หัวใจแข็งแรงลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ กล้วยเป็นแหล่งโพแทสเซียมธรรมชาติ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมความดันโลหิต ให้สมดุล การรับประทานกล้วยในตอนเช้าจึงช่วยให้หัวใจทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความดันโลหิตสูง 2. กระเพาะอาหารทำงานได้ดีขึ้น ไฟเบอร์ในกล้วยเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร ให้ทำงานอย่างราบรื่น ช่วยให้กระเพาะอาหารทำงานได้ดีขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมของลำไส้อาหาร จะได้รับการย่อยอย่างเต็มที่ทำให้ร่างกายซึมซับธาตุอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. รับพลังงานแบบอิสระ การกินกล้วยเป็นอาหารเช้าตอนท้องว่างเป็นวิธีที่ดีในการเติมพลังให้ร่างกายคาร์โบไฮเดรตในกล้วยจะถูกร่างกายดูดซึมอย่างรวดเร็ว เพื่อให้พลังงานแก่ร่างกายนี่เป็นเหตุผลที่นักกีฬาและนักออกกำลังกายมักเลือกกินกล้วยก่อนออกกำลังกายเพื่อเติมพลังให้ร่างกาย 4. ระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น วิตามินซีในกล้วยเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของระบบภูมิคุ้มกัน การรับประทานกล้วยในตอนเช้าจึงช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแรงขึ้น และป้องกันไวรัสและแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ นิกิตาพันธวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจากอินเดียยืนยันว่าการรับประทานกล้วยหนึ่งลูกในตอนเช้าทุกวันจะช่วยปรับปรุงสุขภาพได้จริง เธอได้แบ่งปันประสบการณ์ของตนว่า หลังจากรับประทานกล้วยเป็นประจำคะแนนสุขภาพของเธอเพิ่มขึ้นอาการป่วยต่างๆ ลดลง และรู้สึกสดชื่นมากขึ้น แต่ทราบไว้การรับประทานกล้วยในตอนเช้า ควรมีความระมัดระวังดัชนีน้ำตาลสูง เป็นจุดที่ควรใส่ใจควรรับประทานเพียงผลไม้เดียวเท่านั้น และหากมีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารควรกินกล้วย หลังจากรับประทานอาหารเบาๆก่อนเพื่อป้องกันอาการท้องอืด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การเลือกกล้วยที่สุกพอดีเป็นสิ่งสำคัญ การทานกล้วยที่เขียวเกินไปอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดเราไม่ต้องการสิ่งนี้ใช่ไหม คุณคิดว่าจะลองรับประทานกล้วยในตอนเช้าดูหรือไม่ อย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์ของคุณกับเรา